คุณวางแผนเกษียณตอนไหน มาดูสิคะว่างานที่คุณทำเนี่ย จะทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินได้ไหมอ่ะวันนี้นะคะหลายท่านคงทำงานอยู่นะคะ ชีวิตบางคนในชีวิตบางคนนะคะทำงานมา สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี ก็ยังไม่ได้พบความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะ คุณจะมีอิสรภาพเมื่อไหร่ เช่น งานประจำงานอะไรก็ได้นะคะ หรือทำธุรกิจส่วนตัว คุณจะมีรายได้แต่ละเดือนเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าคุณมีรายได้เดือนละแสนนะคะ ค่าใช้จ่ายของคุณก็จะประมาณ สี่ห้าหมื่นต่อเดือน นั่นแปลว่าคุณต้องมีเงินงอกขึ้นมาประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นต่อเดือนค่ะ นั่นแปลว่าคุณหยุดทำงานไม่ได้ ถ้าคุณหยุดทำงาน เงินก้อนนั้นก็จะหยุดไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้องเอาเงินก้อนนั้นนะคะ ไปต่อยอดที่อื่น แต่ก่อนที่จะไปต่อยอดที่อื่นเนี่ย คุณเลือกแบบไหนคะ ที่จะสามารถให้เงินตัวนั้นนะคะ ผลิตเพิ่มขึ้นมาได้ คุณมีเครื่องมือผลิตหรือยัง วันนี้นะคะ อย่าประมาทอย่าล้อเล่นกับชีวิตนะคะ เพราะบางครั้งอาจจะเกิดกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ บีนะคะออกมาบอกต่อนะความรู้ที่เราสามารถเรียนรู้ได้ จะมีรายได้ขึ้นมาอีกหนึ่งก๊อกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้คนที่กำลังตามหาตังก๊อกสองก๊อกสามนะคะ เข้ามาเรียนได้เวลาบ่ายสองนะคะทุกคน เรียนสองชั่วโมง แลกกับตังอีกหนึ่งก๊อก ที่จะทำให้คุณไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป ซึ่งเขาเรียกว่า passive income นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไร คุณต้องเข้าไปเรียนรู้นะคะ ในห้องเรียนนะคะจะสอน สิ่งที่เราทำนะคะ มันเป็นเทรนด์เศรษฐกิจโลกหรือยัง ถ้ายังคุณก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องนะ คุณไม่รู้ คุณต้องเรียนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์สักคอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับรู้ว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ยังไง กด repost ได้ repost เลยค่ะ อย่าลืมมาลงทะเบียนเรียนฟรีนะคะ คอร์สเรียนสอนสร้างรายได้ในยุค ห้าจี ค่ะ รับเฉพาะคนเอาจริงนะคะ